ทุกคนตอนนี้เราอยู่หน้างานคอนเสิร์ตเปิดฤดูกาลเสียงอีสานมื้อที่สองตามมา มาฮอด6 โมงกว่าพี่น้อง แต่ว่าหมอลำบ่ทันได้เล่นอิหยังเลยแต่ว่าพากันมาแล้ว6 โมง ต้องถามว่า แต่งานเมื่อคืนนี่พากันนอน ได้นอนเท่าใดต้องถามจั่งซี้ เมื่อคืนนี้อยู่สอดแจ้งได้หัวแต่ได้นอน3 ชั่วโมง อยู่ข้างหน้าพู้นบ่
จากวงดนตรีเล็กๆก้าวสู่ คณะหมอลำวงใหญ่ วันนี้เรามี DNA รุ่นใหม่ เป็นฟีนิกซ์ไฟ แห่งเสียง อีสาน ที่ตัวฉันพบ เป็นดาวที่ส่องแสงไกล งดงามอยู่บนฟากฟ้า มานานคิดถึงกันเลย ลมฝน บนฟ้า ลอย ไป ด้วยน้ำใจที่เปี่ยมล้นดวงใจสดสะอาดใสดุจดังน้ำลำธารรวมพลังออกเหือแรงทำงานอ่อนตอนเดละเป็นตาหน้าชื่นบานฤดูกาลแสนหวาน สอง ลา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  เมียเขามีอยู่แล้วแล้วยังจะแอบแชทมากาเมสุมิจฉาศีลห้าจงพึงระวัง ประพฤติผิดในกามแล้วสร้างจงฟังทำให้ยังบ้านพังจงอย่า อีกครั้ง หลังจากที่ล้มจมลงในบ่อน้ำตา เพราะมีแสงทองแสงธรรม ส่องนำให้ลุกขึ้นมา สวรรค์ยังคงเมตตา จึงดลลูกมา เจอปาฏิหาริย์ ขอกำลัง ใจ ขอให้เรื่องร้าย ผ่านพ้น จากคนอีสาน ขอเสียงคนหักเสียงอีสานแน่เด้อ มาเป็นพืชสุมแรงใจ พลิกพื้นดินแล้งไหล ให้กลายเป็นแผ่นดินบุญ ปรับเปลี่ยนความคับแค้นมาเป็นลายพินแค้นทั้งชุน ให้พ้นจากผงเซโน ที่ต้นทุนความแกร่งทั้งใจ
น้อมในบารมีในบารมีราประภาเธอดงนาข้าวเธอดงนาข้านาใจ กายสีเขียวต้นน้ำเตี้ยวถึงใดมีบุญญาว่าได้วิธีกาเดชา ต้องขายปืนนอบน้อมบูชาสักการะในพระสัพพัญญูบูชาของแม่สิวา โดย ว่า
ใจยังมีความหวังในแต่ละคำที่ทักหา ทักมาแต่มือผู้แล้วก็หายไปหลายเวลาบางครั้งเขาก็ยังอุตส่าห์แอบทักแอบรอแฟน กะเดือนเรื่องของคนหน้าที่เกิน2 3 4 5
แนวตัวอยู่ละกินไปตัวอยู่ละกินไปตัวตบมาด้วยหมอลำลงลงตบมาด้วยหมอลำลงลง น้ำตาไหลลิ้นละลงหัวน้ำตาไหลลิ้นลงหัวเยือนเอาย้อยย้อยย้ำย้อยย้ำยาง
ใจละใจอยากบอกละใจละใจอยากบอก
สัญญาก็มาเดียวสัญญาก็มาเดียว ก็เดี๋ยวจำมาแดดตอนไปลงคอที่ราชตุงความของเขา ความสัมพันธ์ค่อยๆยาก ไป
ลมมันเป่าว่ามันเป่าคือละกระต่ายหนาวเย็นมันก็เห็นละต้นตาลต้นไผ่แล้วบักไผ่กำลังสูงเหลืองยังในหน้าก็แห้งแล้วแต่แรงแสงจันทร์ใสส่องมาเหมือนเคยต้องเคยได้เที่ยวคอย
ตามรอยใจจึงรอลืมความเคยนักไกล ขับรถไถไทยหุนนาน้ำตาหล่นหล่นกี่หนสงสารหมดความหมายลงจิตเมืองบอกคืนทุ่งแล้วหรือ มาแก้มลูกคอบอกลำเสียเพียงอยู่ก็ตามได้ยินเสียงลำแล้วทนบ่ได้ก่อนสร้างสรรค์โดยเฉพาะคนแค้นไม่ตาย พอน้องกินน้องตายฟังยำใดใจมันก็ร้องฟังยำใดใจมันก็ร้อง ตอนที่หดมาเจ้าใด จากเหตุการณ์แห่งคนกันมาละคนกัน เลยอยากเป็นแต่เองเจ้าก็แล้ว แอนดองโม อยากเป็นโลแน่เลยฟังสหาย ใครก็อยากจะสบายมีเงินใช้เงินจ่ายสบายมือ พาหัวใจที่มันพังยับ กลับมาส่งให้ดู เอาเสียงลำบอกกำลังใจลบลบใจให้ออกจากความดำจากคนใจดำออกจากหัวใจ ตั้งเคยดังแต่ผ่านมาเรื่องเล่าวาสนาข้าวบุญจันทร์แต่ข้าวนั้นเป็นนิทานเพื่อนบ้านสอนใจคนเบิ่ง โอ้เวียนชีวิตที่แฟนเคยเหยิบมารับอีกครั้งให้แฟนและลูกค้ารับรู้พี่น้องเอ้ยพี่น้อง
ไม่มีเวลาบ้างไหม พันในก็ที่จะ2 นาทีก็มีแห่งใจไม่ใจมันสั่งสิ่งเขาเป็นแค่แฟนเก่าต้องสารภาพให้เขาไปอย่างเราน้องบอกอยู่ไกลไปแม่ยาจะสิหาแค่แม่ไปแม่ยาก็จะสิหาแค่แม่ว่าสมบ่แค่คนไกลเอ่ยคนไกลเอ่ย สาวบ้านไกลใจบุญนะประธานนายกจนวันมาอีกปี เราเข้าจากไอ้บ่มีเราเข้าจากไอ้บ่มีงานประธานปีนี้ก็คงบ่มีสอง เขาเอาหัวใจมันสั่ง
ทอตรง2934อุดรธานีนะคะขยับรถของท่านด้วยนะคะ ขอไข่ทอทงสอง
เมียนี้ใดส่งไว้กับพี่ว่าอีหลีจังใด จังใด
ก๊อกก๊อกค่ะ
อ้าวแม่นผู้ใดเนาะบัดนี้ เอาว่าจังไดล่ะมาแต่ไสเนาะคือหน้าบ่คุ้นแท้บัดนี้
Hello welcome กับ father
อ๋อสวัสดีล่ะ
Have room have condom have KY good take care do everything fuck and fuck
อหย่างคือแค่ไหว้เนาะบ่ฮู้จักดอกเด้อ
หามึงเอ้ย
แม่นผู้ใดล่ะแม่มาแล้ว
ไม่จังไงอีกละ ว้าย มึงจะไม่แอบลูกแอบคอนดอมยังไงมึงจะขายให้พ่อกูจีฮะ
เออกูก็บอกแต่แนวนี้เนาะแต่ว่าจะ speak English จะ speak English มันนี่แหละมึงสิได้พี่น้าเป็นกระเทยกูว่านะ
ขนาดอะไรหามึงเอ้ยมึง
กูไปจีบเด้อกูไปจีบเด้อ
ไปลองเบิ่งลองเบิ่ง
กูงับไปกูงับไป
งามแล้วงามแล้ว
งามแล้วหนาลงความสวย หามึงไอ้เหรอ
แม่นหยังเนาะ
ผู้ชายอะไรก็ล้อหล่อล้อหล่อหล่อที่แต่ขี้แตกอันนั้นสำแพงหรือเปล่า อันนั้นสำขาหรือเปล่า ไม่ไหวเบิ่งแน่
โอ้ย
หา
นำแน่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 ให้บายแน่ละใครบ่บายละยอมบายค่อยค่อยละค่อยที่บายแต่ โอ้โห โอ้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 ลำเร็วเอเล่ เฮ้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 กูได้ไปหำไอ้มึง เอา กูว่าหาหกอัพอยู่ว่ะ
ธรรมดาละตระกูลกูใหญ่เบิร์ด
มาหอดเฮือนหอดซ่านอ้ายนี่อ้ายสิดูแลเองดอกโอ้ยผู้งามปานนี้จังใดยางออกก่อนโลด
ไปเป็นบออาย
บอก
ไอ้จะเห็นกูมากัน
อ้ายสิพาไปครับผม
เออ
ทางไหนครับไปไปไปคุณบังไปคุณบังไป
ไปด้วยเอาเดี๋ยวเลยหลานยังติดผม โอ้ยโคตรแม่มึงเนี่ยมันกระเทย ผู้บสวงกันเนาะพี่น้องมากับพ่อกันเคยโลด
อีดาว เออ มึงก็ว่าไอ้มากระเทย
ให้กูหยอกมึงซื้อหน่อย
โอ้ย หยอกเนี่ยนี่เป็นแต่สะโพกกูซ้ำให้
หยอกนี่จะพอกูนั่นละ
กูคือเห็นแต่
บุญจันทร์อ้ายได้บอกข้า วาสนานั้นเป็นสาวทั้งพ้องหางพ้องกามา พี่พองละเว
ผู้แม่เจ้านั้นคงมี แต่ความสุขสองคนเฮายืนทุกข์ทองอยู่มันเที่ยว ทิ้ง ยังบ่ทันตายบ่เสียดายความหักตั้งแต่ใน คราวนั้น
มาจำได้ครับพี่ไปบอกว่าเอา ผมครับผมแอม ว่าโอ้ย อย่าไปเกลือขวน้ำส้มมันส้มนี่
แม่จำลูกได้เบิดสู่ผู้สู่คนนะลูก เป็นจังไหนมาจังไหนมาลูกคือพากันเป็นจังซี่ เป็นหยังคือพากันแต่งตัวแบบนี้ ไอ้บุญจันทร์ เป็นไอ้ไปจังไหนมาจังไหนจะพาลูกมาหาหวานหอดพี่หรือไอ้
ไอ้กับพาลูกมันมาย้อนว่าลูกมันอยากเห็นแม่นี่ล่ะ ก็ย้อนว่าลูกมันคิดฮอดแม่
กูบอกไอ้ บักบุญจันทร์ถ้าแม่นกูฟังความพ่อความแม่กูตั้งแต่มือนั้นแต่งงานกับไอ้เจเด็ดมือนี่กูก็จะเป็นลูกไผ่พอกำนัน กูบ่ต้องมาเป็นเมียน้อยเมียหลีแบบนี้ กูบ่ต้องมาเห็นในที่บ้านเขาสร้างเขาเลือกว่าใส่กูแบบนี้
มึงเศร้าเอากูถามแค่ว่ามึงสิกลับกับกูกับลูกวะ
กูบอก
จัดบอกกลับมึงกันเลี้ยงเอารับผิดชอบแม่แม่เฮ็ดมาน้ำกันละก็ได้
กูบ่เลี้ยงกูบ่เอาลูกมึงมึงกลับไปเลี้ยงเอา
มึงบ่เอา กู กับบ่เอา
เรื่องยังกูสิกลับไปลำบากนะมึงเฮียหลีเขาไม่ให้กูหมดทุกสิ่งทุกอย่างเฮือนหลังปักใหญ่ รถหลังปักงามถ้าแม่นว่ากูนั่งให้ ใครก็นั่งให้ทั้งรถเบนซ์เด้อพี่น้อง เรื่องยังกูสิกลับไปกินป้อนปลาแดกนะมึงบักบุญจันทร์มึงบังสารละลูกมึงแน่ย่างไก่ไผ่เขาแต่ยังย่างหลีกมึงลงไปจากเรื่องกูข้ามลูกเต้ามึงเองไปหนีลงไปเลยเนี่ยมันต้องมาดู
มีรอยเรียบ
มันต้องมาเป้าไหนเลยกูสิ
ไม่เลยบอกเลยเธอมันคง
เดินทางกลับ เดินทางกลับ